มาพี่น้องมาดูแผ่นเพจ แผ่นเพจมันเป็นยังไงไอ้ที่ ลอตโต้ตัดขาย เออมันใช้ประโยชน์อะไรนะ เผื่อใครไม่รู้ คือจริงๆถ้าถ้าใครจะทำแผ่นพวกนี้มัน <laughs> มันจะได้ซื้อแผ่นใหญ่มานะมันมันจะไม่คุ้มเงินพี่น้อง คือถ้าใครสั่ง ลอตโต้ เผื่อใครเหลาใบไม้ ใบกังหันเป็น อยากได้เออชิ้นสองชิ้นอย่างเงี้ย มันจะเท่าไหร่นะแล้วก็จะมาบอกตัดไปอย่างนี้มัน สองแผ่นเพราะว่ามันต้องใช้สองแผ่นนะ สองแผ่นแบบไม่เจาะ แต่มีปักแค่จุดกลางไปให้ ไอเนี่ยเจ็ดร้อยสองแผ่นเนี่ยแต่ถ้าเป็นเจาะพร้อมน็อต ทำให้เบ็ดเสร็จเลย ก็จะเป็นเก้าร้อยห้าสิบพร้อมส่งพี่น้องพร้อมส่งเก็บเงินปลายทาง เผื่อใครอยาก เผื่อใครเขามีไอเนี่ยอยู่แล้วเนี่ย เอาไปหมุนเฉยๆแบบอยากซื้อใบพัด อย่าไปทำเองใส่ดุมล้อรถอย่างเงี้ยอย่างเนี้ย ก็ได้ เผื่อใครทำโครงสร้างเป็น ก็จะมีแค่แค่สั่งสั่งเอาตัวนี้ไป ไปก็ได้ ถ้าถ้าเราซื้อใหม่แผ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันจะแพง สามพัน สองร้อยห้าสิบ นะแพงหน้าปัจจุบันเนี่ยแพง อุดหนุน ลอตโต้ได้เอาแค่ตรงนี้ไป สองแผ่น ไปเจาะเอาเองเจ็ดร้อยบาทนะ ถ้าเจาะให้พร้อมน็อต แบบ ตั้งศูนย์มอเตอร์เครื่องซักผ้าไปก็เก้าร้อยห้าสิบ เฉพาะเหล็กสองแผ่นนี้นะ มันทำนานพี่น้อง มันโค้งเว้า เปลืองใบตัดด้วยเลย ทำโค้งทำเว้ามันเป็นแผ่นใบนี่คือใช้ใบพัดหกนิ้ว หกนิ้ว เด้อ ใช้ห้านิ้วก็ได้แต่เราจะเจาะ เข้ามาข้างในหน่อยห้านิ้วก็ได้ แต่นี่คือหกนิ้วมันสวยสำหรับกังหันลม สามร้อยถึงห้าร้อยวัตต์ ห้าร้อยจนถึง หนึ่งพัน วัตต์ก็ใช้ใบพัดหนึ่งร้อยยี่สิบ หกนิ้วได้ยาวหนึ่งร้อยยี่สิบนะหนึ่งร้อยยี่สิบเซน กว้างหกนิ้ว ก็จะพอดีไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป พอดีพอดีพี่น้อง โอกาสความเสียหายก็จะ ลดน้อยถอยลงมา จะยากหน่อยเอาขึ้นง่ายเอาลงง่าย ไม่จำเป็นต้อง เอา เป็นพันวัตต์หรอกพี่น้อง ไม่จำเป็น คือเราต้องใช้สองสิ่งบวกกันนะใช้โซลาร์เซลล์ด้วยแล้วก็ใช้ กังหันลมด้วยหรือแต่ถ้าใครอยู่ทะเลก็ เอออย่างนั้นคุ้มอยู่ อาจจะมีลมเช้าลมบ่าย คือคาดหวังได้นะแต่แถวๆภาคอื่นก็ไม่มีหรอก จะยากหน่อย เอาเนี่ยเอานอนไม่ได้ลม แต่คือส่วนมากคือคนชอบนะนะสั่งลอตโต้ได้ถ้าใครทำถ้าซื้อแผ่นใหญ่ทีเดียวมันแพง สองแผ่นนี่แหละเจ็ดร้อย ถ้าเจาะน็อตไปให้ถ้าใครมีมอเตอร์เครื่องซักผ้า เจาะไปพร้อมไปทำใบพัดเราเองก็ เก้าร้อยบาทเก้าร้อยห้าสิบ เก็บเงินปลายทางส่งค่าส่งแค่สองชิ้นนี่ก็ร้อยหนึ่งได้นี่ ห้ามัน แพงอยู่ สี่กิโลพี่น้อง อันนี้สามจุดเจ็ดน็อตอีกนะ สี่กิโล เดี๋ยว มาบอก อันนี้ว่ามันเป็นยังไงนี่แหละแผ่นเพจ แยกอะไรขายหมดแล้วแล้วตัวอยากได้โค้งก็มีโค้งให้อยากได้ แผ่นเพจอยากได้ใบพัด แล้วแต่ใครจะสั่ง เอาไปประกอบเองก็ได้ไม่ต้องเสียค่าช่างเสียค่าช่างก็เจ็ดแปดร้อยเลย นะ ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ